ถ้าคุณคิดว่าตำรวจคือผู้รักษาความยุติธรรมคุณต้องดูเรื่องนี้ให้จบ เมื่อทนายอัจฉริยะเจอแฟ้มลับที่โยงไปถึงพ่อของตัวเอง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กลับกลายเป็นฝันร้าย เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณที่มีต่อความยุติธรรมไปตลอดกาล ใครกันแน่ที่สมควรอยู่ในคุกตำรวจนักโทษหรือคนที่เราคิดว่าดีที่สุด เตรียมหัวใจให้พร้อมเพราะตอนจบของเรื่องนี้ไม่มีใครคาดถึงสปอยหนังทนายช่วยนักโทษที่ถูกใส่ร้ายและส่งตำรวจเลวๆไปติดคุกแทน ฝนตกพรำๆกลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาทางหน้าต่าง แสงไฟสลัวในห้องสอบสวนกระพริบเบาๆเหมือนใจคนที่กำลังจะขาด ชายหนุ่มในชุดสูทเรียบหรูนั่งอยู่ตรงข้ามกับตำรวจสายตาดุดัน เขาคือทนายอัคราคนที่ใครๆเรียกกันว่าทนายอัจฉริยะ ไอ คิว ห้าศูนย์ศูนย์ ในมือเขาถือแฟ้มสีน้ำตาลเก่าๆที่ข้างในคือหลักฐานที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงนาฬิกาดังติ๊กติ๊กช้าๆเหมือนกำลังนับถอยหลังชีวิตใครบางคน คุณมั่นใจใช่ไหมว่าชายคนนี้คือฆาตกรอัคราพูดช้าๆชัดทุกถ้อยคำตำรวจคนนั้นพยักหน้าแข็งกระด้างไม่แม้แต่จะสบตา แต่แล้วอัคราก็ล้วงภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะอย่างเงียบเชียบ ภาพนั้นคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ไม่เคยปรากฏในการพิจารณาคดี เวลาในภาพไม่ตรงกับที่ตำรวจรายงานไว้ อัคราหยิบเอกสารออกมาทีละแผ่นทีละแผ่น เสียงกระดาษสีกลับดังก้องกว่าปกติในห้องที่เงียบสนิท ทุกแผ่นคือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ใบหนึ่งคือรายงานพยานที่หายไปอย่างลึกลับ อีกใบคือบันทึกการโทรที่ถูกลบจากระบบแต่ถูกกู้กลับมา มือของตำรวจเริ่มสั่นเล็กน้อย อัคราเงยหน้าขึ้นช้าๆสบตากับชายตรงหน้า ผมรู้ว่าคุณคือคนที่จัดฉากทุกอย่างเพื่อโยนคดีนี้ให้ชายบริสุทธิ์ ห้องเงียบสนิทราวกับทั้งโลกหยุดหายใจ เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังคงอยู่ แล้วประตูห้องก็เปิดออกช้าๆ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานสอบสวนพิเศษเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ในมือของเขาคือหมายจับ ตำรวจคนนั้นลุกขึ้นทันทีแต่ช้าเกินไป ข้อมือของเขาถูกล็อกอย่างแน่นหนา แววตาของเขาเปลี่ยนจากความเย่อหยิ่งเป็นความตระหนก ขณะที่เขาถูกพาออกไปเสียงตะโกนด่าเริ่มดังขึ้น แต่มันไม่มีความหมายอีกแล้ว ทนายอัครานั่งนิ่งราวกับรู้ผลลัพธ์นี้ตั้งแต่ต้น แต่สิ่งที่เขาไม่พูดคือ เบื้องหลังคดีนี้ยังมีเงามืดอีกชั้นที่ยังไม่มีใครกล้าแตะต้อง แฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งยังคงอยู่ในกระเป๋าเอกสารของเขา และในแฟ้มนั้น คือชื่อของอีกคนที่เกี่ยวข้องกับการใส่ร้ายครั้งนี้ ชื่อที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมนี้เลยแม้แต่น้อย ชื่อที่เมื่อถูกเปิดเผย อาจเปลี่ยนชีวิตของอัคราไปตลอดกาล ชื่อในแฟ้มนั้น คือนายกเทศมนตรีของเมือง ผู้ที่คนทั้งเมืองต่างเคารพรัก ภาพถ่ายลับในแฟ้มเผยให้เห็นชายในชุดสูทหรูกำลังจับมือกับตำรวจที่ถูกจับกุมไปเมื่อครู่ ทั้งคู่ยืนอยู่หน้าโกดังร้างริมเมืองท่าทางลับๆล่อๆไฟในโกดังสลัวเงาคนอีกสองคนสะท้อนอยู่ด้านหลัง หนึ่งในนั้นคือชายผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้าย แววตาเขาในภาพคือความกลัวสุดขีด อัคราหยิบภาพขึ้นมาพินิจอีกครั้ง แม้จะเห็นภาพพวกนี้มาแล้วนับสิบครั้ง แต่ทุกครั้งหัวใจเขาก็ยังเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เขารู้ดีว่าการเปิดโปงชื่อในแฟ้มนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องคดีธรรมดา แต่มันคือการเผชิญหน้ากับอำนาจที่สามารถทำให้คนหายตัวได้ในข้ามคืน ท้องฟ้าข้างนอกเริ่มมืดสนิท สายฝนยังคงตกหนัก อัคราเดินออกจากห้องสอบสวนมือกำแฟ้มไว้แน่น ทุกก้าวของเขาดูหนักหนาขึ้นเรื่อยๆราวกับกำลังเดินอยู่บนทางที่ไม่มีทางกลับหลัง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอคือเบอร์ไม่มีชื่อ เขารับสายช้าๆแนบหูอย่างระวัง คุณกำลังเล่นกับไฟทนายอัคราเสียงปลายสายแหบพร่าแต่แฝงความเย็นเยียบ อย่ายุ่งกับชื่อในแฟ้มนั้นถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่ อัครานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขาไม่ได้ตอบอะไรแต่กดตัดสาย ลมหายใจของเขาหนักหน่วง ในใจรู้ดีว่าขณะนี้เขากำลังถูกจับตามอง แต่เขาก็รู้เช่นกันว่า ความยุติธรรมไม่ได้มีไว้เพื่อความปลอดภัยของใครบางคน มันมีไว้เพื่อทุกคนที่ถูกพรากอิสรภาพโดยไม่เป็นธรรม เขาเปิดโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา เข้าแอปพลิเคชันเข้ารหัสส่งภาพถ่ายในแฟ้มไปยังที่ปลอดภัย แต่ก่อนที่เขาจะกดส่ง ไฟในห้องพักของเขาก็ดับลงทันที ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เงาเคลื่อนไหวบางอย่างโผล่จากมุมห้อง เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้เข้ามา อัคราหยิบไฟฉายจากโต๊ะลากลิ้นชักหยิบปืนพกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาเล็งไปทางต้นเสียงหัวใจเต้นโครมคราม แล้วเขาก็เห็น ชายสวมหน้ากากสีดำยืนอยู่ตรงนั้นเงียบและนิ่ง ในมือของมันคือมีดปลายแหลมเปื้อนอะไรบางอย่างที่สะท้อนแสงไฟฉาย อัคราไม่ลังเลลั่นไกทันที เสียงปืนดังก้องในความมืด ร่างของชายหน้ากากล้มลงกับพื้น เสียงมีดหล่นกระทบพื้นซีเมนต์ดังกังวาน กลิ่นเลือดสดคละคลุ้งในอากาศผสมกับกลิ่นฝนที่ไหลเข้ามาทางหน้าต่าง อัครายืนหอบหายใจเหงื่อไหลอาบใบหน้า มือเขายังคงถือปืนแน่นนิ้วชี้ยังค้างอยู่ที่ไกเขาเดินเข้าไปใกล้ร่างที่นอนแน่นิ่ง ปลายเท้าสะกิดเบาๆ ตรวจสอบ ไม่มีการตอบสนอง อัคราค่อยๆดึงหน้ากากออกจากใบหน้าของชายปริศนา แล้วหัวใจเขาก็แทบหยุดเต้น ใบหน้านั้นคือคนขับรถที่เขาไว้วางใจมากที่สุด ชายที่คอยรับส่งเขาทุกวันคอยถือแฟ้มคอยปิดประตูให้ เขาไม่เคยสงสัยแม้แต่นิดว่า ชายคนนั้นคือสายลับของใครบางคน ขณะนั้นเองโทรศัพท์เครื่องเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีเบอร์แสดงขึ้นบนหน้าจอ เพียงข้อความเดียวปรากฏขึ้น นี่แค่คำเตือนถ้าคุณยังดึงดันชื่อของคุณจะเป็นชื่อถัดไปในรายงานมรณะ อัครายืนตัวแข็งอ่านข้อความซ้ำอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าใครคือคนที่ส่งมา แต่เขารู้ว่าพวกมันไม่ได้มีแค่คนเดียว และที่สำคัญพวกมันพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อปกปิดความจริงที่ฝังลึกเกินกว่ากฎหมายธรรมดาจะเอื้อมถึง เขาหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องมากดส่งภาพในแฟ้มขึ้นระบบคลาวด์อย่างรวดเร็ว คราวนี้เขาไม่มีเวลาลังเล เพราะเขารู้ว่า คนที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ ไม่ใช่แค่ฆาตกรหรือคนมีอำนาจ แต่มันคือระบบที่บิดเบี้ยวทั้งระบบ ระบบที่ฆ่าคนบริสุทธิ์แล้วแต่งเรื่องให้ดูชอบธรรม เขาเก็บปืนยัดแฟ้มไว้ในกระเป๋าเสื้อใน เปิดไฟฉายอีกครั้งก้าวออกจากห้องที่มืดสนิท แต่เมื่อประตูห้องเปิดออก เขาก็เห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงทางเดิน และคนคนนั้นกำลังถือแฟ้มแบบเดียวกันกับเขาในมือ แววตานั้นเย็นชาเหมือนกำลังรอเขาอยู่แล้ว อัคราชะงักเท้าทันที สายตาจับจ้องไปที่แฟ้มในมือของอีกฝ่าย มันเหมือนกับของเขาทุกประการ แม้แต่รอยขีดข่วนตรงมุมปกก็ยังเหมือนกัน คุณได้มันจากที่ไหน เขาถามน้ำเสียงนิ่งแต่ข้างในเต็มไปด้วยแรงปะทะของคำถาม ชายปริศนาไม่ตอบ เพียงแค่ยื่นแฟ้มนั้นออกมาช้าๆ แสงไฟฉายส่องให้เห็นตราประทับลับตรงมุมด้านใน เป็นตราของหน่วยข่าวกรองพิเศษที่เลิกดำเนินการไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน อัคราขมวดคิ้วทันที หน่วยงานนั้นเคยถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการซ้อมทรมานพยานและการบิดเบือนคดีระดับชาติ คุณเป็นใครกันแน่ อัคราถามอีกครั้ง คราวนี้ชายปริศนาเผยรอยยิ้มบางๆ ผมคือคนที่รอดชีวิตจากสิ่งที่คุณกำลังจะเปิดโปง เขาโยนแฟ้มลงพื้นเสียงกระแทกดังสะเตือนใจ เอกสารในนั้นกระจายออกมา ในนั้นคือภาพผู้ชายคนหนึ่งในห้องทรมาน ภาพนั้นขาวดำแต่ชัดเจนพอจะเห็นรอยเลือดที่เต็มพื้น อัคราค่อยๆก้มลงเก็บภาพขึ้นมาดู แล้วก็ต้องนิ่งไป ใบหน้านั้น คือใบหน้าของพ่อเขา ชายผู้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่ออัคราอายุเพียงสิบขวบ คุณโกหก อัครากระซิบเสียงแหบ เขาตายในการปฏิบัติหน้าที่ นั่นคือสิ่งที่พวกมันอยากให้คุณเชื่อ ชายปริศนาพูดช้าๆ แต่ความจริงคือเขาคือหนึ่งในเหยื่อคนแรกของการปิดปาก อัคราถอยหลังไปหนึ่งก้าวหายใจติดขัด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ชายตรงหน้าเดินเข้ามาใกล้อีกนิดกระซิบเบาๆข้างหู คุณไม่ได้ถูกดึงเข้ามาในคดีนี้เพราะบังเอิญ คุณถูกเลือกตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เสียงคำพูดนั้นยังคงสะท้อนในหัวอัครา เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาเปลี่ยนไปจากความสับสนเป็นความมุ่งมั่น เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การสู้เพื่อชายบริสุทธิ์คนหนึ่ง แต่มันคือการสู้เพื่อความจริงที่เขาถูกพรากไปทั้งชีวิต มือของอัครากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นตามข้อนิ้ว ดวงตาที่เคยสั่นไหวกลับแน่วแน่ขึ้นอย่างชัดเจน เขาเงยหน้าสบตากับชายปริศนาอีกครั้ง คุณจะช่วยผมหรือแค่โยนอดีตใส่ผมแล้วหายไป ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีแววเยาะ ผมมีข้อมูลอีกมากที่คุณต้องรู้ เขายื่นกระดาษพับสี่ทบให้ อัครารับมาเปิดออกช้าๆเป็นแผนที่เมือง จุดแดงหลายจุดถูกวงไว้ด้วยหมึกสีเข้ม จุดพวกนี้คือที่เก็บหลักฐานหลักฐานที่ยังไม่ถูกทำลาย และนี่คือกุญแจเขายื่นพวงกุญแจเก่าๆให้ อัครายื่นมือไปรับแต่ก่อนจะได้แตะ เสียงปืนก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของทางเดิน กระสุนพุ่งมาจากมุมมืดของบันได กระจกหน้าต่างด้านหลังแตกร้าวเศษกระจกปลิวกระจายทั่วพื้น อัครากระโดดหลบเข้าไปข้างผนังทันที แต่ชายปริศนาถูกยิงเข้าที่หน้าอกเต็มๆร่างเขาล้มลงต่อหน้าอัคราเลือดไหลนองเต็มพื้น อัคราคลานเข้าไปหาพยุงหัวเขาขึ้นมาเล็กน้อย ใครใครเป็นคนทำ ชายคนนั้นพยายามพูดแต่เสียงเริ่มเบาลงเรื่อยๆระวังคนในระบบมันลึกกว่าที่คุณคิด แล้วดวงตาก็ปิดลงอย่างช้าๆอัคราหลับตาแน่นข่มความโกรธที่กำลังพลุ่งพล่าน เสียงฝีเท้าจากชั้นล่างเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเขารวบรวมเอกสารกุญแจและแผนที่ทั้งหมดยัดใส่กระเป๋า ไม่มีเวลาให้เศร้า ไม่มีเวลาให้ลังเล เขาต้องหาทางหนีก่อนที่พวกมันจะปิดปากเขาเหมือนกับคนอื่นๆเขาวิ่งขึ้นบันไดไปยังดาดฟ้า ฝนยังคงตกหนักสาดเข้าหน้าอย่างแรง อากาศเย็นจัดจนรู้สึกเหมือนใบหน้าถูกตบซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ในตอนนี้ เพราะตอนนี้เขาไม่ได้แค่สู้เพื่อความยุติธรรมอีกต่อไป เขากำลังสู้เพื่อความจริงของพ่อ และเพื่อหยุดวงจรของความชั่วร้ายที่ดำรงอยู่มานานเกินไปแล้ว อัครายืนอยู่บนดาดฟ้า แสงไฟเมืองไหววูบภายใต้ม่านฝน เสียงไซเรนตำรวจดังห่างๆจากถนนด้านล่าง เขากำแฟ้มแน่นสัมผัสได้ถึงหยดเลือดที่ซึมออกมาจากเสื้อ มันเป็นของชายที่ตายไปเพียงไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ ชายที่เปิดประตูสู่อดีตที่เขาไม่เคยเข้าใจ เขารู้ดีว่าก้าวต่อไปจะไม่มีวันเหมือนเดิม เขาไม่ใช่แค่ทนายอีกต่อไป แต่คือพยานของระบบที่ผุพัง ผู้ถือกุญแจแห่งความจริงที่ไม่มีใครกล้าถือ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง ส่งข้อมูลทั้งหมดไปยังนักข่าวอิสระที่ไว้ใจได้ พร้อมข้อความเพียงบรรทัดเดียว ถ้าผมหายไปอย่าให้พวกเขาฝังเรื่องนี้ไปด้วย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็เร่งเข้ามาใกล้ขึ้น พวกมันมาแล้ว อัคราหันหลังวิ่งกระโจนข้ามหลังคาไปยังอีกอาคารหนึ่ง แม้จะลื่นไถลบนพื้นเปียก แต่เขาไม่หยุด เพราะในหัวของเขามีเพียงภาพเดียว ภาพพ่อของเขานั่งอยู่ในห้องมืด ถูกจับกุมอย่างไร้ความยุติธรรม และเขาลูกชายที่กลับมาทวงความจริงให้โลกได้เห็น เรื่องราวของทนายผู้มี ไอ คิว ระดับอัจฉริยะ ที่ท้าทายอำนาจมืดในระบบยุติธรรม อาจไม่มีจุดจบที่ปลอดภัย แต่อัครารู้ดีว่า บางครั้งความจริงที่ได้พูดออกมา ก็มีพลังมากพอจะเปลี่ยนทั้งประเทศได้ ไม่ว่าเขาจะรอดหรือไม่ สิ่งที่เขาเริ่มไว้จะไม่มีวันถูกเงียบอีกต่อไป